สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ สำหรับ Random Love Message เนาะ จะใช้แค่ไพ่ข้อความเท่านั้นในการ Random นะคะ มันอาจจะตรงกับบางคนหรือว่าอาจจะไม่ตรงกับบางคนนะ อยากให้เข้ามาฟังนะคะ เพื่อไกด์ไลน์หรือว่าเพื่อความสนุกสนานเพียงเท่านั้น ป่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากสำรับนี้ก่อนเลยนะ ขอดูข้อความจากเขาคนนั้นถึงคนที่มาเจอ Random นี้หน่อยค่ะ จบไปนานแล้ว แต่ยังคิดถึงอยู่ทุกวัน เรายังลืมอดีตไม่ได้ เราเจ็บมาเยอะ รอก่อนได้ไหม รอหน่อยนะ เราส่องโซเชียลเธอทุกวัน ข้อความสุดท้าย ให้เวลาเราหน่อยนะ เหมือนเขาต้องการให้คุณรอเขานะคะ คนคนนี้เนาะ ไว้ใต้สำรับฉันรักคุณ <laughs> แถม มา ทีนี้นะคะ เป็นไพ่สี ขอดูหน่อยว่าเขาจะบอกอะไร Will you marry me นะคะ คุณคือคนที่เขาอยากแต่งงานด้วย ตัวเขาเนี่ยรู้สึกผิดกับคุณมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ไปสร้างวีรกรรมอะไรไว้ แต่เขาก็คอยเชียร์คุณนะ เขาบอกสู้ๆนะ เขารักคุณมากนะคะ <laughs> ใต้สำรับหวงแต่ไม่บอกหรอก หวงแต่ไม่บอก น้ำขอวางไพ่ดีๆนิดนึง มา ทีนี้นะคะ ขอข้อความภาษาอังกฤษ เขารักคุณนะคะ โดยไร้เงื่อนไข รักด้วยความบริสุทธิ์ใจ โดยที่ไม่คาดหวังอะไรนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากให้คุณคิดในสิ่งที่ดีๆ อยากเห็นคุณอยู่ในพลังงานโพสิทีฟนะคะ เขาเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ เชียร์คุณทุกเรื่องเลยคนคนนี้ เลือกออกมา2ใบติดนะคะ เนี่ย เขาต้องการให้คุณเลือกในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะเขาอยากเห็นคุณแบบมีความสุขอยู่ในพลังงานที่ดีนะคะ แล้วเขาก็เองก็อยากที่จะขอโทษคุณนะคะ คนคนนี้เนาะ ปรับไฟนิดนึง มา ทีนี้น้ำขอไพ่วงกลม เขาบอกว่าเกลียดแฟนเก่าของคุณนะคะ เขาเกลียดแฟนเก่าคุณ อย่ายิ้มแบบนี้ให้ใครเราหวง ได้แต่บอกฝันดีเธอในใจ ยินดีที่ได้พบถึงแม้ว่าจะไม่ได้คบก็ตาม เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอสับนิดนึง ไพ่มันติด โห ตัวเขาเนี่ยยังคงคิดถึงคุณหนักมากนะคะ ยังคงเหมือนกับ เอาคุณออกจากหัวเขาไม่ได้นะคะ คนคนนี้ เขาอยากคุยนะคะ แต่ไม่กล้าทัก เจริญพรนะคะ อยากคุยแต่ไม่กล้าทัก มาดูตัวอักษรกันนิดหนึ่งนะคะ ว่าใครเนาะที่ต้องการส่งข้อความหาคุณ แค่นี้พอ ก็จะมีนะคะ ตัวอักษร ตัว S นะคะ ตัว F ตัว T ตัว S อีกแล้ว ตัว N ตัว U ตัว V ตัว D นะคะ ตัว M ตัว H ตัว P ตัว I ตัว S อีกแล้ว แล้วก็มี double E ขึ้นมานะคะ หรือว่าอาจจะมีชื่อเบิ้ลในชื่อของเขาก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ในชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุล มาทีนี้เนาะน้ำขอเพลงให้ความสัมพันธ์นี้นิดนึงนะคะ เขาจะบอกคุณผ่านเพลงไหน อาจจะเป็นเพลงของเขาหรือคุณก็ได้ ในความสัมพันธ์นี้ไหนดูสิ จากนี้ไปจนนิรันดร์นะคะ ของพี่เอจิรากร มาอันนี้นิดหนึ่ง เป็นได้ทุกอย่างนะคะ ของ Your Boy TJ นะคะ ต่อไปเพลงสากล ชื่อเพลง Color นะคะ ชื่อเพลงจะอยู่ด้านบนนะคะนะไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเนาะ ลองเซิร์ชฟังความหมายของเขาดูนะคะ อาจจะเข้าใจความรู้สึกของเขามากขึ้น สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP ที่ 4 <laughs> ว่าขอให้ทุกคนสมหวังในความรักค่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย